สดชื่น สวัสดีครับสงกรานต์นี้เราจะมาทำเหล้าถังสูตรเสือโหยกินกันนะครับ ไปดูกัน วัตถุดิบนะครับ โซจู คาพิสแลคโต สิงรสเลมอน ชเวฟมะนาวโซดา โซดาสิง ดับเบิลซีรสพีชและลิ้นจี่ ซีวิตวิตามินซีคอลลาเจน mix berry เกลือ ปีโป้สีต่างๆ น้ำมะนาว ไซรัปรสบลูเลมอน น้ำแข็งจำนวนหนึ่งครับ ถังใส่น้ำ เตรียมถังใส่ให้พร้อมนะครับเดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งก่อนไปเลยถุงหนึ่ง โซจูต่อไปครับ ใส่เลยหมดขวด อีกขวดหนึ่ง ต่อไปครับโชเวฟกับสิงรสเลมอนไป ใส่น้ำแข็งอีกถุงนะครับ อุ้ย เมื่อกี้ที่ใส่ไปถุงเดียวเพราะว่ากลัวคนไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาละ ต่อเลยครับ โซดาคาพิแลคโตครับ เกลือครับผมครึ่งช้อนชา มะนาว1ลูกแล้วครับ เมื่อกี้น้ำแข็งหล่นลงไป น้ำหวานบลูเลมอน 50 ml
คนได้เลย
ปีโป้ครับ สุดท้ายนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเหล้าปั่นสูตรเสือโหยเดี๋ยวเรามาชิมกัน มา สดชื่น
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้น